Nuh-uh, nuh-uh, no, no, he didn't. Ah. They didn't do it again. What, what, what? You shit on these niggas two times, Doctor Dre?
Oh, for sure.
Uh-uh, nah. You smell that? It's a special right here. What, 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 Yeah. what? It's the toast to the boogie, baby. Uh, uh, to the boogie, oogie, oogie. Yeah. Yeah, no. What's cracking, Dre?
Just let me lay back and kick some old simplistic pimp shit on slim shit.
ครับผม วันนี้เราได้รับเกียรติจากเจ้าของ
Start rise like Limp Bizkit. Stone guilty con.
สวนส้มธนาธรครับผมมานั่งพูดคุยกับพวกเราครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับนะเฮียเปงนะเต้เนาะ
อ่า
ครับ
เป็นครับผม
เฮียเปงครับเดี๋ยวขอถามเลยครับ
ได้ครับ
มาถึงปั๊บถามถึงความยิ่งใหญ่แบบนี้ครับไอเดียแรกๆมาจากไหนครับอ่า
โอ้โหจริงๆครับผมไม่ได้ว่าเฮายิ่งใหญ่คนใหญ่กว่าเฮายังมีนัก
ครับ
เมื่อผมเปิดมาก็ละอ่อนเพื่อนขายส้ม ริมถนน
ครับ
คนก็แวะซื้อ
อ๋อ
ว่าแวะซื้อเสร็จแล้วว่าเคยแอลก็แอลก็เดินเข้ามาแอลสวนส้มพอแอลสวนส้มปุ๊บทำไมบ่มีนั่นบ่มีนี่
โอ้
อ๋อคุณน่าจะเฮ้อเจ้าไปแอลสวนส้มพ่องหรืออะไรอีหยังบัลลับไปแอลเอา ฟังไอเดียเพื่อนละ ปีต่อไปเฮาก็ เซาะอย่างเงี้ยใดอ่ะ
นั่นแหละแหละ
รถยนต์แอลก็บ่ม่วนที่ไหนก็มีเฮาก็เกิดไปว่าเรือมันวิ่งในน้ำวันนี้ธนาธรเรือยังอยู่บนบก
แน่ อ๋อฮะ ครับ
อือฮึ
เรือวิ่งบนบกก็ได้
อ่า
ก็
โอ้
เฮาก็เลยตั้งชื่อว่ารถเรือก็พา ผู้ที่มาแอวท่องเที่ยวใช่ไหม
ครับ
ปีแรกเราทำแค่คันเดียว
ครับ
อ้าวบอปอปีที่สองเพิ่มอีกคันหนึ่งบอปอแถมปีที่สามก็เพิ่มแถมคัน เดี๋ยวนี้กลายเป็นมีสี่คันเพิ่มปีละคันคนก็มาเรื่อยๆมานัก
ต่อไปครับ
ครับ
ก้าวต่อไปของธนาธรจะได้ครับอ่า
พอเข้าต่อไปจะใจละ คือธนาธรก็คิดดูอยู่อย่างหนึ่งว่า
ครับ
น้องมาแอวปีนี้มีอย่างพ่อง ปีหน้าเราก็ต้องสร้างใหม่ๆเนาะ
ครับ
เออโอเค เมื่อสองปีก่อนเมื่อก่อน หมู่ที่มาแอลมาถึงข้างบนเนี่ยที่น้องเนี่ยเข้ามามันมีห้องน้ำโอ้ใครเข้าห้องน้ำก็โอ้ต้องลงไปข้างล่างมันไกลเปิ้ลก็คือเราเออฟังแล้วเราก็สร้างเมื่อเราสร้างห้องน้ำเราต้องสร้างแบบเหมือนเพื่อนอ่ะ
นี่
อ้าว ถ้าใครมาเที่ยวสวนส้มธนาธร
ไอเดียเด็ด ครับ
บ่ได้เข้าห้องน้ำมาบ่ถึงนะครับบ่เกินนะครับ
แม่ ไอเต้มามาถึง
อ้าวยังบ่บ่ถึง
ครับ
อ่าสวนอ่าห้องน้ำของสวนส้มธนาธร น้องอย่าลืม
ครับ
คุณเข้าไปจะบอกชีวิตคุณอายุนี่สี่สิบตั้งแต่อายุสิบกว่าถึงสามสิบ
ครับ
บอกคุณหมดเลยมีทำในอย่างพ่อง สี่สิบปีคุณบอกเคยหันณวันนี้มาคุณจะได้หัน ว่าหลังคุณมีฝายไหม ต้องมาพิสูจน์ที่นี่ ว่าตัวคุณน่ะสะอาดหรือไม่
น่ะไอเต้
เดี๋ยวเราต้องไปลองเข้าดูพี่
อืมต้องลองครับ
กล่าว
อ่าครับไหนๆเข็มทิศเหนือมาแล้วครับผม ตอนนี้ผมให้เวลาเฮียเลยเชิญชวนคนทางบ้านมาเที่ยวที่ สวนของเฮียนะครับ
โอเคฮะถ้าท่านนะ
จัดครับเฮียจัดเลยครับแม่
ถ้าท่านมาเที่ยวเชียงใหม่นะฮะท่านมีโอกาสขึ้นมาอ่างขางก็เรียนเชิญท่านมาแวะเที่ยวสวนส้มธนาธรนะฮะสวนส้มธนาธรมีอะไรใหม่ๆที่ท่านอาจจะไม่เคยเห็นคุณอย่าดูส้มเหลืองเหลืองสวยสวยจะต้องไปถึงแคลิฟอร์เนียไม่ต้องแล้วครับตอนนี้เมืองไทยเรามีคุณดูที่ส้มเป็นพวงสวยอย่างนี้ก็มี
นี
เนี่ยไอเต้
่
ครับเรียนเชิญนะฮะนะอย่าลืมนะแล้วมาเที่ยวถึงสวนส้มธนาต้องเข้าห้องน้ำสวนส้มธนาธรถ้าคุณไม่เข้านะคุณไม่ถึงนะครับ
โอ้โหวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเฮียเปงนะครับให้เกียรติมานั่งกับเราครับผมขอบคุณครับ
ครับโอเคสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับผมจะไปดูว่าในห้องน้ำเขามีอะไรเด็ดๆพี่นะ
ตามไปดู
จัดไป
แจ่มครับ นะครับเข้าห้องน้ำกันนะครับ นี่อะไร
เขาบอกใครมาสวนส้มธนาธรไม่ได้เข้าห้องน้ำมาไม่ถึง โอ้ดีดีครับห้องน้ำที่นี่ครับ เซ็ตผมได้ด้วย
ตะกี้ครับไอเต้ไปโถปัสสาวะครับของผมเข้ามาเข้ามาเป็นห้องน้ำเอาไว้ปลดหนักดูครับดู สังเกตครับคอนเซปต์จะเป็นกระจก นี่กระจกแต่เลยโอ้โห ผมบอกคุณจะว่าติดอย่างมากมายครับหนักขนาดนะเข้าไปครับเข้าไปเข้าไป เห็นทุกด้าน <laughs> ไม่ได้อยู่คนเดียวครับ มีเพื่อนครับดูครับดูครับดูดู อือหือแล้วเวลานั่งนะครับแบบ โอ้ ดูแล้วรู้สึกไม่ได้อยู่คนเดียว นะครับไปดูครับสามารถเซตผมได้ตัวเองว้ายเจ๋งครับ
เดี๋ยวห้อง มีคนอยู่มีคนอยู่มีคนอยู่ ด้านนี้ครับนี่ถ้าใครอ่ะ
ถนัดแบบว่าชักโครกนะครับหรือว่าจะนั่งย่างยองๆครับมีครับนี่แต่กระจกก็มีฮะ โห ทุกด้าน กู้ด้านครับมี เนี่ยมันบอกว่าอย่างเนาะไม่ได้มาอยู่คนเดียวครับคอนเซปต์เป็นไม่ได้มาคนเดียว ไม่ได้อยู่คนเดียวไม่ได้ทำคนเดียวครับ
โอ้โหครับวันนี้ ส้มสดๆอยู่ท่ามกลางสวนส้ม
แมนแมนแมนละ
นะพี่เบื่อไหมพี่วันนี้เจอแต่ส้ม
ยัง ยังมาเบื่อ
น้ำก็น้ำส้ม
ยัง
กินก็กินแต่ส้ม
ยัง
บรรยากาศก็มีแต่ส้ม
ยัง
กลับไปก็เจอส้ม
อืม <laughs> บ่เบื่อครับไอ้เต้บ่เบื่ออือ
ครับผมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการติชมรายการนะครับหรือว่าชมรายการย้อนหลังนะครับเข้าไปชมได้ที่ Facebook ของเข็มทิศเหนือนะครับพบกับพี่เดี่ยวแล้วก็ผมเต้แน่นอนครับผมกับทีมงานทุกคนบอกเรามาได้ครับผมอยากให้เราไปที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนหรือว่ามีที่ไหนแนะนำ เราจะไปครับผม
ครับดูครับมาแล้วมาสวนส้มเจอส้มซื้อส้มไปฝากส้มครับอือครับส่งคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับอืมไปเต้โจนแก้ว
ครับ นี่ สวัสดีครับ
โหนี่ครับผมกับไอ้เต้สงสัยครับ บ้านผมมันมันมีหัวเปิดไอ้เต้เนาะน้ำครับเข้าห้องน้ำเราต้องล้างมือ
มันเปิดยังไงพี่
ไอ้เต้นี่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  มาได้มาได้มาได้
ทำไงพี่
เอาเอาไอ้เต้อืมนี่นี่มีหูนี่ เฮ้ยมาใจเว้ยเฮ้ย
พี่ไปเรื่อย
เฮ้ยงงครับงงงง งงงงนี่ นี่ไอ้เต้เป็นหัวระบบเซ็นเซอร์นะฮะ